ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ หลายๆ คนก็น่าจะกำลังมองหาหุ้นเด็ด ๆ ไว้ในใจกันแล้ว วันนี้เรามีlist ที่น่าสนใจมาก ๆ มาให้ดูกันครับ นี่คือ ห้า หุ้นเด่นที่คัดมาโดย Shay Boloor ผู้เชี่ยวชาญจาก StockTwits ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนในปีหน้าไปเลยก็ได้นะครับ คือ Shay Boloor ไม่ได้แค่บอกว่าหุ้น ห้า ตัวนี้น่าสนใจนะครับ แต่เขาใช้คำว่า นี่แหละคือ list อันดับต้นๆสำหรับกลยุทธ์การลงทุนที่เรียกว่า Dollar Cost Averaging หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ดี ซี เอ ซึ่งกลยุทธ์นี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการเลือกหุ้นชุดนี้เลยครับ และ ดี ซี เอ มันคืออะไรกันแน่ อ่า พูดง่ายๆเลยก็คือ แทนที่เราจะทุ่มเงินก้อนใหญ่ซื้อหุ้นตุ้มเดียว เราก็จะค่อยๆ แบ่งเงินเป็นส่วนๆ แล้วก็ทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ ครับ วิธีนี้มันดีตรงที่จะช่วยถัวเฉลี่ยต้นทุนของเรา แล้วก็ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดได้ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่หุ้นซอฟต์แวร์ เอ ไอ ไปจนถึงหุ้นเกมที่กำลังจะกลับมา แล้วก็มี สอง ยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดอยู่ ไปจนถึงม้ามืดในวงการ เอ ไอ ก่อนจะปิดท้ายด้วยภาพรวมของทั้งหมดครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยกับหุ้นที่เรียกว่าอยู่ใจกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการ เอ ไอ ในตอนนี้เลย นั่นก็คือ Snowflake ครับ แนวคิดหลักของการลงทุนใน Snowflake เนี่ยนะครับ มันคือการมองว่าตอนนี้ตลาด เอ ไอ กำลังเปลี่ยนผ่านครับ จากยุคแรกที่ทุกคนโฟกัสไปที่เรื่องฮาร์ดแวร์ พลังการประมวลผลต่างๆ ตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ยุคที่ สอง ซึ่งเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์ที่จะมาทำงานบนโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้น และนี่แหละครับคือจุดที่ Snowflake จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือพลังของ Snowflake ที่แท้จริงเลยครับ เพราะนี่คือสัดส่วนของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เอาข้อมูลมาเก็บไว้บนแพลตฟอร์มนี้ ลองนึกภาพตามนะครับว่า การจะย้ายข้อมูลมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานถึง สอง ปีเลยทีเดียว ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อดีกว่า นี่แหละครับคือความได้เปรียบที่แข็งแกร่งมากๆของเขา ไปต่อกันที่หุ้นตัวที่ สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับเรื่องราวการ comeback ที่น่าจับตามองมากๆเลย นั่นก็คือ Unity ครับ ต้องบอกว่า Unity คือเจ้าตลาด Engine เกมมือถือตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ เพราะครองส่วนแบ่งตลาดไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมมือถือทั่วโลก ซึ่งนี่ก็คือฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆของเขาเลย แต่ Unity ก็เคยมีช่วงที่สะดุดไปเหมือนกันครับ ซี อี โอ คนก่อนหน้าเนี่ยเคยสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มนักพัฒนา ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของธุรกิจเลย แต่ตอนนี้พวกเขาได้ ซี อี โอ คนใหม่แล้ว ที่เข้าใจและกลับมาให้ความสำคัญกับนักพัฒนาเป็นหลัก และเราก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับหุ้น สอง ตัวถัดไปก็คือ ทั้งคู่มีจุดร่วมที่ทรงพลังมากๆเหมือนกันครับ นั่นก็คือการเป็นผู้ผูกขาดในตลาดของตัวเอง อย่าง ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นผู้ผูกขาดเทคโนโลยีการปลูกถ่ายอวัยวะ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ก็ผูกขาดเครื่องจักรผลิตชิป อี ยู วี ที่ล้ำมากๆ แต่ทั้งคู่ก็กำลังเจอปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เหมือนกันครับ ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ยว่ากันว่าเติบโตเร็วเกินไปจนเกิดปัญหาด้านการจัดการ ส่วน เอ เอส เอ็ม แอล ก็กำลังเผชิญกับความเสี่ยงจากตลาดจีนอยู่ ดังนั้นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อุปสรรคที่บริษัทผู้ผูกขาดทั้งสองกำลังเจออยู่นี้ ถูกมองว่าเป็นแค่ปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ปัญหาระยะยาว ซึ่งมันก็อาจจะหมายถึงโอกาสในการลงทุนในช่วงที่ราคายังไม่สูงมากนักนั่นเองครับ และสำหรับหุ้นตัวสุดท้ายเราจะมาดูยักษ์ใหญ่ที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่ในมุมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นคือบทบาทในฐานะผู้เล่นคนสำคัญของวงการ เอ ไอ ครับ แนวคิดการลงทุนใน Amazon มาพร้อมกับคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า เอ๊ะหรือว่าตลาดกำลังประเมินศักยภาพของ Amazon ในด้าน Generative เอ ไอ ต่ำเกินไปหรือเปล่า หรือนี่อาจจะเป็นม้ามืดตัวจริงของวงการนี้เลยก็ได้ เหตุผลก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส ธุรกิจคลาวด์ของ Amazon เนี่ยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของวงการ เอ ไอ เลยนะครับ ที่คอยให้พลังการประมวลผลมหาศาล บวกกับผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ใหม่ๆ ที่กำลังจะเปิดตัว และทรัพยากรที่มีอยู่มหาศาลทำให้ Amazon อยู่ในจุดที่ได้เปรียบอย่างมากในการเติบโตไปกับเทรนด์นี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราลองมาถอยออกมาดูภาพรวมกันอีกที เพื่อสรุปแนวคิดของพอร์ตโฟลิโอทั้งหมดที่นำเสนอในการวิเคราะห์ครั้งนี้กันครับ มาสรุปภาพรวมกันอีกครั้งนะครับ ตัวแรก Snow คือการเกาะกระแสการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคซอฟต์แวร์ เอ ไอ ตัวที่ สอง Unity คือเรื่องราวการฟื้นตัวครั้งใหญ่ สอง ผู้ผูกขาดอย่าง ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ และ เอ เอส เอ็ม แอล ที่กำลังเจอปัญหาแค่ระยะสั้น และสุดท้าย Amazon ยักษ์ใหญ่ที่อาจจะเป็นม้ามืดตัวจริงในเกม เอ ไอ นี่แหละครับ คือภาพรวมทั้งหมดของ ห้า หุ้นเด่นจากมุมมองของ Shay Boloor และสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่สรุปแก่นของธีมการลงทุนใน เอ ไอ ครั้งนี้เอาไว้ได้ดีเลยครับว่า ในขณะที่โลกเทคโนโลยีกำลังมุ่งหน้าจากฮาร์ดแวร์ไปสู่ซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน มันยังมียักษ์ใหญ่ซอฟต์แวร์รายอื่นอีกไหม ที่กำลังซุ่มเงียบและรอวันที่จะตื่นขึ้นมาทวงความยิ่งใหญ่ในยุค เอ ไอ